ลงรถเด้อลงรถเด้ออันตรายเด้อเดี๋ยวรถมันคว่ำ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
หดเขาหดเขา เออสามสิบสองเอาไปปักมันทั้งมวง เสียงไฮดรอลิกมีปัญหาแล้วเนี่ย มันหนักกกอยู่ เขาจะเอาขึ้นรถแล้วบ่ ระวังเด้อระวังเด้อขยับแล้วเสาตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมันลมพลิกเลยเนี่ยพี่จวนยังบอกเด้อ จีทับขา ว่างกันบ่ เจมเจมไปเอาเหล็กมากลับไปโอ้ได้ละ